พี่โรมครับพูดถึงวันนี้นิดนึงว่าวันนี้เรามีความมั่นใจหรือมีความกังวลอะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็วันนี้มันเป็นวันนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับ แต่ก็คิดว่าคงยังไม่ได้มี คำวินิจฉัยอะไรนะครับของศาลออกมาทันที เนื่องจากว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมเนี่ยนะครับก็จะยื่น คำแถลงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวผมอาจจะให้ทางพี่ทนายความช่วยให้ในรายละเอียด แต่ก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดดีเหมือนกันนะครับ ในขณะที่คดีของคุณสวอุปกิตเนี่ยนะครับหรือสวทรงเอ ดูเหมือนจะมีความล่าช้า ดูเหมือนจะไม่ได้มีความคืบหน้าอะไร แต่ว่าพอมาอยู่ตรงนี้นะครับเอ๊ะทำไมคดีของผมเนี่ย มันไปเร็วนะครับทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางอัยการนะครับ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบคดี ทางท่านอัยการสูงสุดนะฮะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วท่านเนี่ยเคยนัดนะครับก่อน ที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมด้วยซ้ำว่าจะต้องมี คำวินิจฉัยนะครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ยในคดีของสวอุปกิตเนี่ยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา ในเรื่องของ คดีข้อหานะครับ เกี่ยวกับ ความผิดฐานสมคบยาเสพติดหรือไม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ต้องแจ้งแหละ เพราะว่า ถ้าเราไปดูนะครับก่อนหน้านี้เขามีการแจ้งในเรื่องข้อหาฟอกเงินไปแล้ว ดังนั้นข้อหาฟอกเงินเนี่ยมันต้องมีความผิดมูลฐาน ความผิดมูลฐานในกรณีนี้มันก็จะต้องเป็นในกรณีของในเรื่องของการสมคบยาเสพติดนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ก็กำลังรอคอยอยู่ นะครับ ที่มันประวิงเวลากันแบบนี้สาเหตุก็มาจากการที่ทางสวอุปกิตนะครับเข้าไปร้องขอความเป็นธรรม ว่ากรณีของเขาเนี่ยมันเหมือนกับกรณีของอีก80กว่าบริษัทนะครับที่ใช้ช่องทางเดียวกัน กรณีปัญหาที่มันน่าแปลกก็คือว่าไอ้80กว่าบริษัทสมมุติว่าผิดจริงนะครับ บริษัทไหนผิดบ้างเนี่ย มันก็จะไปดำเนินการทีหลังได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันต้องเอาคดีของสวอุปกิตเนี่ยไปผูกเอาไว้กับ80บริษัทต้องไปรอตรงนั้นก่อนมันไม่มีความจำเป็น แล้วถ้าเราไปมองนะฮะการกระทำแบบนี้นะครับ มันเท่ากับว่ามันเปิดโอกาสนะครับ ให้สวอุปกิตเนี่ย เขาดูนะครับผลของคดีใน กรณีของคุณทุนมิลัดก่อน แล้วเขาจะได้ดูว่าทางพนักงานสอบสวนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาจะสู้คดียังไง แล้วถ้าเกิดเขาสู้คดียังไง ตัวเองก็จะได้รู้ล่วงหน้า เพื่อที่ว่าจะได้ชิงความได้เปรียบในคดีของตัวเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเอื้อนะครับให้กับทางสวทรงเอหรือสวอุปกิตอย่างชัดเจนนะครับ แล้วพอผมมาต้องมาศาลวันนี้นะครับก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับ ทำไมคดีสวทรงเอช้าคดีของผมเอาล่ะมันก็เป็นตามปกติแหละนะคดีในศาลเนี่ยนะครับ แต่มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าคดีของผมเนี่ยดูเหมือนนะครับจะไปอย่างตามปกติตามวิถีแต่มันเร็วกว่าคดีของสวทรงเอซึ่ง ไม่รู้ว่าใครนะครับทำให้คดีมันล่าช้าขนาดนี้
นั่นหมายความว่าพี่โรมมองว่าคดีของสวทรงเอนี่คือมันเหมือนกับมีการประวิงเวลาอย่างนี้เหรอพี่
ก็ผมเชื่อว่าเป็นเวลาชัดเจนครับคืออย่างที่ผม ได้เรียนแจ้งนะครับว่าผมเข้าใจว่าทางอัยการเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรม เรื่องนี้เนี่ยผมเข้าใจดี แต่ว่าการให้ความเป็นธรรมเนี่ยนะครับมันก็ต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงจากเนื้อหาสาระ การที่สวทรงเอเอาตัวเองไปผูกโยงกับ80กว่าบริษัทซึ่งยังไม่ได้มีมูลยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรเลยเนี่ยใครได้ประโยชน์ก็คือสวทรงเอ ตรงกันข้ามพยานหลักฐานทุกอย่างของสวทรงเอกับคุณมินหลัดเนี่ย ผมว่า 95% 98% เนี่ยมันคือพยานหลักฐานชุดเดียวกัน ดังนั้นนะครับการไปผูกโยงกับบริษัทอื่นๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับแปลกประหลาดมากทำไมต้องไปรอนะครับว่าเอ๊ะตกลง80กว่าบริษัทเนี่ยเขากระทำความผิดไหมมันไม่เกี่ยวกันเลย แล้วการที่ย้ำอีกครั้งนะครับการที่คดีของคุณมิลันนะครับมันดำเนินการไปอย่างไรเนี่ยมันทำให้ในการต่อสู้คดีของสวทรงเอเนี่ยเขาสามารถที่จะรู้ว่าทางฝั่งตำรวจเนี่ยเขาจะสู้คดียังไงได้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในการพิจารณาคดีนะครับ